ขอท่า bye bye หนะคะขอท่า bye bye วิดีโอวิดีโอ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ครับพนักงานบริหารจัดการหนี้นะครับระดับ8สรจอุดรธานีครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องตื่นเต้นแล้วจ้ะไม่ต้องเก่งนะครับ
ค่ะ
วันนี้นะครับเราก็เป็นบรรยากาศสบายๆที่นี่แหละที่เป็นแบบอย่างเนาะในการทำงานแล้วก็คอยให้กำลังใจเราในทุกๆสถานการณ์เลย
ค่ะใช่แล้วค่ะ และเราก็ได้รับกำลังใจจากพี่ๆนะคะในวันนี้เราพร้อมแล้วที่จะแสดงมุทิตาจิตแด่พี่ๆทั้ง7ท่านค่ะ
ครับผมและในลำดับนี้นะครับผม ขอเชิญทุกท่านครับได้รับปรบมือให้กับวีดิทัศน์ด้วยครับ
กำลังสำคัญนะครับที่ช่วยธนาคาร30 กว่าปีนะจนธนาคารเราเนี่ยมีความมั่นคงนะครับเป็นธนาคารที่ ขนาดใหญ่เลยนะครับแล้วก็เป็นที่พึ่งของเกษตรกร
นั่นเองนะครับ <laughs> ณัฐพงษ์พิมกาครับ ผมรู้จักท่านตอนแรกผู้จัดการนะครับ เรียกได้ว่านะครับเป็นอีกหนึ่งท่านนะครับที่เป็นแบบอย่างใน การทำงานเลยทีเดียวนะครับสำหรับพี่ยศของเราหรือท่านผู้จัดการยศพลนะครับผมเป็นอีกหนึ่งภาพแห่งความประทับใจในค่ำคืนนี้นะครับ เป็นกรอบรูปนะครับขอบคุณพี่เสือด้วยที่ ดูแลเรานะครับในเรื่องงานสรเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับพี่เสือครับ เป็นพี่ที่แบบ เอาง่ายๆคือดูทุกอย่างครับน้องเพื่อน
ค่ะ
นะครับพี่นิพนธ์นะครับนินตการครับรับมอบของที่ระลึกครับ เป็นอีกหนึ่ง
เก่าเองนะคะ
หัวหน้าเก่าน้องเพื่อน
ไม่ คิดว่าหัวหน้าจะเกษียณแล้ว
ใช่ไหมครับ
นึกว่ายัง50ต้นๆอยู่เลยค่ะพี่โอ
เจอหัวหน้าครั้งแรกรู้สึกยังไงครับ
รู้สึกว่าใช่หัวหน้าเหรอคะแบนของเราเอง
ใช่ไหมพี่จำชื่อเล่นพี่แกถูกไหม
ใช่ พี่แบนใช่
แสดงความยินดีกับพี่ด้วย
อยากได้รูปจากกล้องพี่แบนบ้างเหมือนกันนะคะ
ครับ วิดีทัศน์ครับเริ่มต้นมาที่คน